ครับ เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ ไปตกเบ็ดครับ ไปกับตาขนองครับนะครับรถคันข้างหน้านะครับนำทางไปครับ เดี๋ยวไปตกอยู่ไสเดี๋ยว เดี๋ยวค่อย มาติดตามเบิ่งกันนะครับ ถึงแล้วครับ อ่างเก็บน้ำ ตาดไฮใหญ่ครับ ดูครับกระทุน นะครับหมายปลาหน้าดินลง เราจะมาลงหน้าดิน เดี๋ยว นี่ครับมาครับ เดือหัก เขียวพาทัวร์
โอ้ให้นะผม
อ่าครับนี่ครับบิ๊กปูตรงไหนครับ
ครับผมต้นให้ก็แล้วผมผมให้ผมทางไกลผม
โอ้ตรงยางอ้อมมาก่อน
นี่ลงนี้ก็ได้หยางมาทางเลียบอ่ะหยาง
โอ้ทางเรียบ
ครับผมเตรียมเบ็ดก่อน
ครับบิ๊กปูไปเตรียมเบ็ดอยู่ครับ โอ้ มีการปาร์ตี้ ตรงนี้บ่
นี่ก่อน
ตกอยู่นี่สิ มันคือตื้นแท้
มันลึกอยู่ได้จับ
โอ้ผมเอาเบ็ดสั่นมานะครับแต่ขนองพามาครับนี่ครับอ่างเก็บน้ำตาดให้ ตกปลาอย่างแต่ขนอง
ปลาเอ่อพีรามกับปลาหัวแข็ง ปลาไทย
เขาตกอยู่นี่เหรอวะมอง
อยู่นี่นะ
พลานหิน
บรรยากาศดีขนาดเลย
โอ้ลมครับ เย็นดีครับทางมาออฟโรด อย่าไปซื้อเดอะฮักคือตามขนองมาขี่อยู่ เดอะฮักเดอะฮักได้สีเขียวรถเพิ่น
ยังบ่ได้ตี
แข็งแรง เดอะฮักเดอะฮัก
คือผมแม่นนะคือผมมอเตอร์ไซค์ มือเจ็ด
โอ้ยเป็นเอาตะกร้อมาสิ่งนี้ ว่าสิเอามาอยู่เลยตะกร้อ เดี๋ยวคนเบ็ดก่อนเนี่ย
ว่าเป็นเป็นไงว่าโควิดอยู่บ้านหัวแต่เมื่อวานนี่แต่ว่านี่แหละ
โน้ครับมาครับมาฮอตแล้วครับตาขนองมักสูตรอีกแล้วครับสูตรได้นี่
ผงชูรส
ใช่ครับใช่อย่างแน่ครับเนี่ย
นี่นี่มีฮัมมีนี่แหละฮัม
ฮัมครับ
ขนมปัง
ฮัมขนมปัง อันนี้ครับของขาดบ่ได้
นี่
อานิโนโมโตะ กินเป็นซองด้วยครับปลาอันนี้ต้องใส่เก็ดล่วงเบิดครับ <laughs> กินของตาขนองใส่ไข่ห้อง
หนึ่ง ร้อนพอดีไข่ก็ได้
เออ โอ้น่ากลัวบ่ต้องถอดเก็ตแต่ปลาขนองตาขนองได้ปลาขึ้นมานี่เก็ตรุดเลยล่ะนี่
ขนม
รุ่นใส่ผงชูรส
ขนมปัง
เออ
ได้วงรถได้
เออรุ่นปลาบ่ต้องถอดกูต้องถอดเก็ตครับติดขึ้นมาเก็ตรุดไปเลย
เนี่ย จะรุ่นมาด้วย เวลาปิ้งเวลากินก็ไม่ต้องใส่ผงชูรส
เออ นี่ครับนี่หอมหอมครับมาเบิ้งของบิ๊กปูครับบิ๊กปูสูตรเบิ่งสูตรเพื่อนครับสูตรอาหารเพื่อน
มาคิดมาคิด
มาควิดครับมาควิด
คิดกล้วย
มาควิดคือเก้าครับ
ใส่ผงชูรสได้นี่ใส่ลีได้
สูตร เออ ครับ
ใส่ลีใส่ลี
ครับเพิ่งกันเลย
เออใส่ลีนี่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 
ครับเอาละครับตักขนองครับ
นี่ ใส่ลีนี่เห็นว่านี่
เบิ่งครับใส่เป็นถุงครับโอ้ครึ่งกิโลเลยครับนี่
อืม อืม
โอ้ย แม่งคนกินก็ไม่ได้ไม่ได้ล้นแต่ผมแล้วครับปลาขม่าอยู่แอลก็ล้นกินแบบนี้
เออไข่ทำไมไข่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 
ครับ ใส่ไข่ครับโอ้
อืม นี่ใส่ไข่ได้นี่
ใส่ทั้งเปลือกครับรุ่นนี้
อืมใส่เปลือกเลย
โอ้ย
อืมแรบนี่ รุ่นนี้
เดี๋ยว
เนี่ย
อืม
ไข่กระทับมาแต่เงื่อนพยายามบ่แตก
อืมเดี๋ยวหมด นั่นบ่ทันใจ
เออทับไว้แต่เมื่อแต่เงื่อนเลย
อื ม
อืม ใส่ไข่ใส่ไข่ใส่ไข่ น่ะ นี่
เอามาจากสายศูนย์
เฮ็ดมือซื้อ อืมอืม้
โอ
ว่าหัวเฮียเฮียทิ่มนอนนี่โอ้
ปลากินเก็ตฮอนรุดอยู่แล้วครับ
คือบงรถได้นี่
ไอ้สุด
อ๋ออย่างคักเลยปะนี่ นี่แหละ อืม ใส่ไข่น้ำ
เดี๋ยว โอเคเบิ่งเพิ่น
ดีแต่ บ่ใส่กล้วยน้ำเนาะ
เบิ่งเพิ่น
โอ้ยลืมมือนี่
มีอยู่ได้เอาอยู่บ่ เป็นวีไม่ได้เอามา
เอาผมใส่รถอ๋อครับเบิ่งครับคันเบ็ด
เออโอเคจะไปเอามาให้บิ๊กปูกะมาเอาเมื่ออ่างเลยนะครับนะครับ เห็ดได้สิปลดทัน
ไม่ธรรมดา คนมันจะเบิด
อืมเห็ดได้สิปลดทัน
มันลิ้นไหน
โอ้เบิ่งครับอุปกรณ์เบ็ดเพิ่นมีคนมุกมุกเอามาหยังอันนี้
เออตะโก เอามุกมาแล้วมาเรียน
<laughs>
เออ อะไรแม่ตะกอฮะเลือกอะไรแม่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมอันนั้นก่อนผม ผสมเนี่ยก่อนเดี๋ยวผมยังมาเอาที่หลังดอกเบิ้งก่อน เบิ้งครับของ ลงเมื่อไหร่ครับของตาขนองสามคันนะครับ เบิ้งบิ๊กปูเจ็ดครับ กะสิ มาอยู่ว่ามันนี้บิ๊กปู
หมานหมานมัน
อืม
เนี่ย
อืม
เนี่ยสูตรซับ
<laughs> สูตรยัง
ยัน ยันแพ้ผงสุรสเพิ่นอยู่เลย
<laughs>
เนี่ยสูตรหมักเลือครับผมสุรสใช่เดียวนุ่ม
อืม ก็
เพิ่นก็เอาไปกินเออใส่ไข่คนเด้อ
ใส่ไข่ผมได้ผมเพิ่เออมีฮอตไข่เอ้ยธรรมดา
อยากกินทอดไข่เขาบ่ได้กินมื้อนี้
ใส่ไข่พร้อม
อยากกินทอดไข่เขาบ่ได้กินเพิ่นเอาใส่เนื้อมันแล้ว
อืม เดี๋ยวนะ
เพิ่นกว่าเรื่องนั้น
ตึกไข่ตึกกล้วยบ่
อย่าฆ่าไอ้ขนองกันนะมื้อนี้
เก่งเวทกับเก่งพานกันวะ
โคตรซะ โอ้แค่นี้เคลื่อนไปน้อยเฮ้ย
ดูของแท้ไหมของแท้
โอ้รู้จะเก็บให้นี่โอ้เรามีฉับเลย
บ่ยพอได้ไม่ มีเบ็ดอยู่นะ
เฮ้ยใส่กันเนี่ยเราคุงนี่
นั่นนี่นี่นี่มันมีเบ็ดนี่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 
เออนี่วะ
เออ
ให้การหลวงวะ รู้เรียกเข้าไปในถุงนี้
เดี๋ยวเห็ดนี่ก่อน
เบ็ดน้อยเขาเอามาพอดีแล้วก็จะมาคิดอย่างนี้นะ
เออ
กู
พอตอนเบ็ด
ดึงก้อนมูแล้วครับ
โอ้ย
โอ้
เอ้าปลามานมาแล้ว
โอ้ โอ้หลุดเอาเอาเอา
รุดรุดเอาปล่อยเพิ่น เอาปล่อยเพิ่นไป
โอ้ยหลุดซ้ำ โอ้ย
น้อยเหรอ
เนาะมันน้อยบ่เอา
น้อยน้อยน้อย
กลางบ่ <laughs> มันหลุดก็บอกว่ามันหลุด
มันรุดเบ็ดมันใหญ่กว่าเบ็ดเนี่ยโห เออ เอาไม่ไม่เอาไม่เอาไม่อย่างนี้
อ๋อ อ๋อหลายคันกว่าได้เปรียบครับโอ้ยเกือบได้ภาพเด็ดเกือบได้ช็อตเด็ดครับ ปล่อยซ้ำ
โอ้เฮ็ดเฮ็ดก้อนสุดผมรถ
<laughs> แล้วได้ตาขน้อง มาแขวนเห็ดแล้วได้
เออเดี๋ยวผมรถเย็นน้ำดา
อ๋อสุดที่ตามมาเนาะ ยิ้มแล้วครับมาแขวนนี่ยิ้มแล้วเข้าเข้าเข้าทางไปแล้วเนาะ
เห็นแล้วละเห็นแล้วละ
สั่นกระดิ่งเขาจากลุดเมื่อกี้นี่เบ็ดเขาจากโตนน้ำครับดึงขึ้นมาตัวเขาสองนิ้ว
ปวดไม่ทราบหมดเลย